สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนนี้มาถึงตอนที่ 52 ว่านสบู่นั่งแท่นนะคะ จากตำราของหลวงประพัฒสรรพากร ว่านสบู่นั่งแท่นนะคะ ท่านบรรยายเอาไว้ว่า ต้นและหัวคล้ายขมิ้นอ้อย จะสังเกตว่าถ้าเมื่อไหร่ที่พูดถึงว่านที่อยู่ในกลุ่มขมิ้นนะคะ เขาจะใช้คำว่าขมิ้นอ้อย ไม่ใช้คำว่าขมิ้นชัน แสดงว่าขมิ้นอ้อยเนี่ยน่าจะเกิดก่อน หรือว่าน่าจะเป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักมากกว่าขมิ้นชันเนาะ แต่ว่าพอตอนหลังมีการมาบูมแค่เรื่องของขมิ้นชัน โดยทิ้งขมิ้นอ้อยไว้ข้างหลัง มันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าขมิ้นอ้อยอ่ะนับวันก็ยิ่งจะไม่มีคนรู้จัก แต่จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำรายาหรือตำราว่านน่ะเขาอ้างอิงขมิ้นอ้อยหรือใช้ขมิ้นอ้อยเข้าตำรับยาเป็นส่วนใหญ่ น่าเสียดายนะ ถ้ามันจะต้องถูกละเลยหลงลืมไปเพียงเพราะว่าไม่ถูกจับขึ้นมาบูมนะคะ ก็ฝากให้คนใหญ่คนโตเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์แผนไทยช่วยพิจารณาหน่อย เรามาทิ้งของดีๆได้ยังไงในเมื่อขมิ้นอ้อยอ่ะแท้จริงแล้วอ่ะเป็นต้นกำเนิดของบรรดาว่านในกลุ่มขมิ้นทั้งปวงเนาะเขาบอกว่าต้นหัวและใบคล้ายขมิ้นอ้อย เดี๋ยว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นี่บรรทัดนี้ <laughs> ต้นและหัวคล้ายขมิ้นอ้อย แต่หัวกลมใหญ่คล้ายเผือกเนี่ยพอบรรยายแบบเนี้ยเราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่านทรหดเนาะเพราะช่วงหลังน่ะถ้าเป็นกลุ่มขมิ้นแล้วก็หัวคล้ายเผือกเนี่ยมันจะเป็นว่านทรหดสีเนื้อขาวฉุนร้อนจัดอยู่ขวากหนามชั่วเบา <laughs> ชอบวิธีใช้คำของเขาจังอยู่ขวากหนามชั่วเบาหมายถึงว่าคงทนต่อไอ้ของแหลมๆที่ทิ่มแทงอะค่ะชั่วเบาก็คือแค่ปัสสาวะออกหนึ่งครั้งกินเข้าไปแล้วก็เหนียวเหนียวแค่ปัสสาวะออกหนึ่งครั้งก็หายเหนียวนะคะอ่ะมาดูตำราต่อไปตำราว่านและพระเครื่องอันนี้ไม่ได้พูดถึงนะคะไม่มีเรื่องของสบู่นั่งแท่นมาโผล่ที่ตำรากบินว่านฉบับสมบูรณ์ของร้อยตรีสวิงพูดถึงสบู่นั่งแท่นเอาไว้ว่าลักษณะลำต้นคล้ายขมิ้นอ้อยแต่หัวกลมใหญ่คล้ายกับหัวเผือกเนื้อในของหัวมีสีขาวรสร้อนฉุนจัดสรรพคุณอยู่คงชั่วเบาถ้ามันเป็นตัวเดียวกับว่านทรหดก็ไม่น่าแปลกเนาะชื่อก็ดูเอาเถอะชื่อเขาก็ยังชื่อว่านทรหดเลยแต่ตอนหลังเอามาใช้รักษาริดสีดวงทวารอ่ะตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ชั้นหาวิธีพูดถึงว่านสบู่นั่งแท่นไว้ว่าอย่างไรคำว่านั่งแท่นน่ะเราจะคุ้นเคยกับหนุมานนั่งแท่นเนาะและสบู่นั่งแท่นต้นใบคล้ายขมิ้นหัวเหมือนหัวเผือกผ่าดูเป็นสีขาวรสฉุนร้อนหัว ติดตัวไปหรือกินเป็นคงกระพันชาตรียิ่งนัก อันนี้ว่าพกก็ได้ โอ้ยสงสารหนังสือ พกก็ได้ กินก็ได้ ทำให้เป็นคงกระพันอ่ะมาตำราของอาจารย์เลื่อน ท่านบรรยายเรื่องของสบู่นั่งแท่นเอาไว้ว่า ลักษณะต้นและหัวคล้ายขมิ้นอ้อยแต่หัวกลมใหญ่คล้ายหัวเผือกเนื้อในหัวมีสีขาวฉุนเล็กน้อย จะเห็นว่าคำบรรยายตั้งแต่ปีพ.ศ. 2475 มาจนถึงพ.ศ. 2520 คำบรรยายเหมือนกันเป๊ะโดยที่ไม่ได้มี อะไรเพิ่มเติมเลยเพียงแต่ พลิกแพลงสรรพคุณกันออกไปแต่ก็ยังอยู่ในหมวดของคงกระพันทั้งสิ้นเพียงแต่ใช้คำที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นก็แปลว่าว่านตัวเนี้ย ไม่มีใครครอบครอง ในระยะ 40 ปีจากเล่มแรกมาจนถึงเล่มนี้ เพราะคนครอบครองไม่มีทางเลยที่จะบรรยายได้เท่าเก่าเป๊ะโดยไม่เพิ่มเติมอะไรลงไปนะคะเพิ่มเติมอะไร อย่างเช่นใบสีเขียวล้วนอย่างเช่นใบตรงกลางกระดูกกลางใบมีสีเข้ม สีแดง อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมอะค่ะแต่อันนี้ถ้า ในระยะเวลาเกือบ40 ปีหรือร่วม40 ปีเนี่ย คำบรรยายยังลอก ตามกันมาแบบนี้เป๊ะเนี่ยแสดงว่าไม่น่ามีใครได้ครอบครองว่านตัวนี้แล้วแหละ ประโยชน์อยู่ขวากหนามชั่วเบานำหัวว่านติดตัวไปด้วยก็อาจทำให้อยู่คงกระพันชาตรีได้เหมือนกัน ปลูกต้องเสกด้วยนะโมพุทธายะ น้ำเสกด้วยนะโมพุทธายะนะคะ ก็สบู่นั่งแท่นก็จบลงเพียงเท่านี้ถ้าใครเจอ ว่านที่มีลักษณะ ต้นเหมือนขมิ้นอ้อยแต่หัวกลมเหมือนเผือกและเนื้อในหัวสีขาว แล้วก็มีรสร้อนฉุนจัดซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารสร้อนฉุนจัดเนี่ย มันเป็นยังไงเนาะ ก็ให้สันนิษฐานว่าอาจจะเจอว่านสบู่นั่งแท่นว่านเก่าในตำราที่ อาจจะสูญหาย หรือลบเลือนหรือเปลี่ยนชื่อเป็นว่านตัวอื่นไปแล้วก็เป็นได้นะคะวันนี้จบเรื่องของสบู่นั่งแท่นแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ